เกมนี้เล่นเป็นจินเบโลนั่นเองนะฮะแต่ว่าเป็นสีแดงนะอันนี้ตัวสีดาวเท่านั้นนะครับย้ำก่อนว่าเป็นแค่ตัวสีดาว เอาละข้อดีของมันเนี่ยก็คือจะเก่งกับคนที่กินพวกผลไม้ปีศาจแต่เห็นฝั่งตรงข้ามไหมครับมีแชงอย่างเงี้ยและโฮดี้ก็แพ้แชงด้วยนะต้องหนีอะไม่งั้นโอ้โหแม่งไปกันหมดเลยว่ะ ไปกันเรียบเลยอะเดี๋ยวโอเค stun ก่อนแล้วก็อีกทีแชงมันไม่มีติด stun นะครับดังนั้นมันเลยโดนแล้วมันนิ่งนะ เอาเคาน์เตอร์โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหตายกูตาย อ่ะช่วย ตีได้เท่านี้นะครับ ไม่ได้ว่ะ ยอมอันนี้ยอมโดนนะยอมอยู่นิ่งๆแล้วโดนนะครับ ปึ๊บ โอเค ไม่ใหญ่ฝั่งเรานะครับเดี๋ยวรอเผื่อมีคนลงมานะ ขอเอาเลือดหน่อยนิดนึงจะได้ไม่ตายนะครับ ต้องคุยกันตามตรงเนี่ยตัวนี้มันอยู่ในธงเนาะแต่ส่วนใหญ่เมื่อกี้ที่ผมเติมไม่ได้เห็นไหมมีแม่ใหญ่2คนเขาเติมเกตจริงๆไม่อยากให้เราเติมก็ได้นะและไม่อยากไปดึงธงกลางไปป่วนอะไรเงี้ยแต่เขา ส่วนใหญ่คนไม่เล่นกันอย่างนั้นอ่ะคนไม่เล่นอย่างนั้นก็ว่ากันไม่ได้ครับ ดึงธงสิดึง วึบ โอเคติดสตาร์ทแล้วก็หนึ่งที วึบกระเด็นแต่รู้สึกเลือดไม่ค่อยลดเลยและเราก็แพ้แชงด้วยนะครับ อึ๊บนิดนึงตามนะครับกันธงนะ1 2ปึ๊บ โหเมื่อกี้เห็นใช่ป่ะไม่ใหญ่ตีเราลดแค่นี้เองเดี๋ยวหยุด อ้าวเวผิดด้าน <laughs> เฮ้ยผิดด้าน วึบวึบโอเค อุ้ยโอ้โหโดนแชงตัวฟรีเลยอ่ะไม่มีคนเก็บอ่ะ ตัวฟรีเลยแชงกูเดี๋ยวนะ ไม่มีคนฆ่าแชงนี่จบเลยนะคือไม่ใหญ่ทำได้แค่ลบสถานะนะครับแต่ถ้าแชงนี่น่าจะเก็บ stack ครบแล้วด้วยอ่ะ ไม่มีคนเก็บนี่แพ้นะผมบอกเลย แม่ใหญ่ไม่ต้องเติม ไปเอาธงไม่ต้องช่วย โอ้ตายละ ตายละ เนี่ยเห็นนะตายเห็นนะบอกแล้วแล้วก็นี่แชงนี่ตัวฟรีเลยนะเกมนี้อ่ะรอดูได้เลยฆ่าไม่ต่ำกว่า5ตัว เกมนี้เตรียมตัวได้เลยเพราะเนื่องจากว่าแม่ใหญ่ไม่ลบสถานะให้ โดดมาละปึ้งโซโลเลือกมาแล้วนะครับ ถ้าจังหวะนี้ต้องปล่อยให้โฮดี้เล่นนะโซโลไม่ต้องเล่นเนี่ยแต่ส่วนใหญ่คนมันจะชอบลุมกันอย่างเงี้ยเห็นปะ โฮดี้ค่อยเป็นงานหน่อยเอ้าโซโลค่า คือมันต้องช่วยๆกันอ่ะมันไม่ใช่แบบคนมันไม่ได้ครับช่วยกันอย่างเงี้ยถูกแล้ว ปึ๊บ อ้าวดึงธงอ้าวไม่ดึงซะด้วยเขาไปเอาธงนู้นนะครับไม่งั้นแพ้นะ น่าจะได้มั้ง ทันอยู่โอเคจบครับ ช่วยๆกันได้เท่านี้นะฮะ skill ไปเลยวุ๊บ อ่ะจบไปเหมือนไม่ได้ช่วยเลยกูแล้วก็ไม่อยู่ธงด้วย <laughs> อยู่ไม่ได้เลยอะเจอแชง เกมนี้เล่นเป็นจินเบโล่แดงนะครับเนื่องจากว่ามีคนขอมาเนาะเอาละเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าไอ้ประเด็นหลักๆของมันน่ะเน้นๆคือต้องอยู่ในธงนะครับแต่เกมเมื่อกี้ที่เห็นเล่นคือแทบจะไม่ได้อยู่เลยเพราะว่ามีแม่ใหญ่อะเติมเกจเติมธงอยู่แล้วดังนั้นผมจะไม่ยืนทับนะครับไม่งั้นมันจะเสียโอกาสเนาะส่วนตอนแรกอะโฮดี้ไปตรงกลางผมก็เลยอยากจะไปเติมช่วยเผื่อโฮดี้จะได้ไงแต่สุดท้ายเจอแชงมาก็ <laughs> แยกย้ายอะทั้งโฮดี้ทั้งเราแพ้แชงอยู่แล้ว อ่ะประเด็นหลักๆเลยของตัวจินเบไม่ว่าร่างไหนก็ตามนะครับจะตีคนที่กินผลไม้ปีศาจแรงแล้วก็จะถึกขึ้นกับคนที่กินผลไม้ปีศาจ ย้ำก่อนตรงนี้นะครับแต่ว่ามันคงสู้โล่น้ำเงินไม่ได้ตัวใหม่อะนะแต่ว่าตัวนี้ถามว่าเก่งไหมหรอมันก็ยังเป็น4ดาวแต่ถามว่าเป็น4ดาวที่เล่นได้ระดับหนึ่ง วงเล็บเท่านี้ระดับหนึ่งนะครับเมื่อกี้เห็นแม่ใหญ่ตอนตีเราไหมลดแค่หลักหน่วยเลยแค่หนึ่งเลย เพราะว่าอันนี้เห็นว่า ตัวคนที่กินผลไม้ปีศาจจะได้รับความเสียหายคือจะตีเราลดลงอ่ะประมาณ 50% แล้วก็ในส่วนของเราเนี่ยยังมีโอกาสเพิ่ม จะเรียกโอกาสไหมไม่สิเรียกว่าเพิ่มเกราะเลยนะครับสูงสุดถึง 30% เมื่อทุกๆครั้งที่ใช้ skill 1ชัดเจนป่ะใช้ skill 1ทุกครั้งที่ไอ้ที่ซัดปิวคนอื่นนี่แหละ จะทำให้เราอ่ะเพิ่มเกราะด้วยแล้วก็มีในส่วนของพลังอีกอันเนี้ยอีกสักก็เป็น50อันนี้อีก30เป็น80นะครับแล้วก็ cooldown skill 2ไวขึ้น 50% เมื่ออยู่ใน เลือดมากกว่า 70% นั่นเองนะครับผมเลยมองว่ามันก็เป็น2ดาวที่โทษทีเป็น4ดาวที่ไม่น่าเกลียดนะครับสำหรับผมนะแล้วก็ยังสามารถเป็นในส่วนของ sup ได้อีกด้วยมี4 tag ครบเลยตามนี้นั่นเองนะส่วนณปัจจุบันเนี่ยผมเล่นเป็นยังไงสำหรับตัวจินเบก็คือเป็นแบบนี้ นั่นเองนะครับอันนี้คือจริงๆจะเป็นแบบนี้นะเวลาเล่นนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของคิงกับนามิหรือนามิคู่บุ๊กอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับสีแดงที่ผมให้นะ EX คืออยู่ข้างล่างหมดเลยเนี่ยคือไอตัวข้างล่างเนี่ยเราจะได้ในส่วนของ sup 7 tag ชัดเจนนะครับเนี่ย7 tag ตามนี้เลยสวยๆเลยสำหรับสีแดงนะก็มันเป็นดังนี้แหละแต่ถามว่ายังไงจินเบก็คงเป็นอีกตัวหนึ่งที่ต้องปั้นนะครับส่วนตัวผมก็ปั้นขึ้นมานะฮะแต่ว่าจะอัพเป็นแบบอย่างนี้เลยไหมเนี่ยมันอีกยาวเลย <laughs> คือยังไม่ได้แลกให้มันเลยอ่ะก็ไม่รีบนะครับเพราะว่าโคล่าไม่มีก็จบไปดังนี้เนาะส่วนอันดับก็ได้อยู่ที่44นะครับเก็บเรื่อยๆเนาะส่วนตอนนี้ก็ได้เป็นอยู่เนี่ย83แล้วทับ200นะเอาง่ายๆก็อีกประมาณ 6-7 เดือนอะถ้าผมเล่นนะคือไอ้ช่วงนี้หยุดเล่นอยู่เพราะว่ากำลังปั่นในส่วนของไคโดบูท3อยู่ก็เลยยังไม่ได้เล่นตัวซับเพิ่ม นะครับก็ไคโดเสร็จเดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่ทีนึงว่ากันง่ายๆถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่โอเคนะโอเคเพราะว่ายังไงก็ต้องเล่นอ่ะไม่งั้นมันไม่ได้7แท็ก